คุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมอยู่ในงานพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงสนับสนุนการลงทุนการผลิตกัญชานะครับบรรยากาศในงานจะเป็นอย่างไรนั้นนะครับไปติดตามชมกันเลยครับ
การลงนามในครั้งนี้มีหม่อมราชวงศ์จิราคมกิติยากรเป็นประธานพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงการสนับสนุนการลงทุนผลิตกัญชาทางการแพทย์แก่วิสาหกิจชุมชน โดยนายประยูร อัศการ ประธานกรรมการบริษัท Global Service Center จำกัดมหาชน พร้อมด้วยนางสาวภัทราอัศการ กรรมการผู้จัดการบริษัท Asset Agent and Management จำกัด ลงนามร่วมกับนางสาวพิมนาราทองคำ ประธานวิสาหกิจชุมชนสมุนไพรออร์แกนิกสปา รองศาสตราจารย์ดรพิพัฒน์นนทนาธร นายกสมาคมนักวิจัยแห่งประเทศไทย และดรชยันพิสิทธิ์สมานสวน นายกสมาคมผู้สื่อข่าวและสื่อมวลชนเพื่อสังคมประเทศไทย บันทึกข้อตกลงนี้เป็นไปตามโครงการขับเคลื่อนนโยบายกัญชาเสรีทางการแพทย์เพื่อเศรษฐกิจสุขภาพ โดยให้วิสาหกิจชุมชนเป็นผู้ปลูกกัญชาเพื่อใช้ผลิตน้ำมันกัญชา ตำรับเมตตาโอสถ และตำรับการุณโอสถ เพิ่มมูลค่าด้านเศรษฐกิจสุขภาพ และการใช้ในสถานพยาบาล ซึ่งข้อตกลงของการเข้าร่วมโครงการกับกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก มีระยะเวลา ห้า ปี ตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายใต้เงื่อนไขผลผลิตจากการปลูกกัญชา ต้องส่งมอบให้กับกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก เพื่อนำไปผลิตน้ำมันกัญชา โครงการนี้จำเป็นต้องมีเงินทุนและบุคลากรในการดูแลพื้นที่โรงปลูกกัญชาโดยบริษัท Global Service Center จำกัดมหาชน และบริษัท Asset Agent and Management จำกัด ให้การสนับสนุนเงินลงทุนในโครงการ เพื่อช่วยเหลือสังคมและผู้ป่วย สำหรับขอบเขตความร่วมมือครั้งนี้ ทั้ง ห้า หน่วยงานจะร่วมกันดำเนินโครงการขับเคลื่อนนโยบายกัญชาทางการแพทย์ เพื่อเศรษฐกิจสุขภาพ ตามข้อตกลง อีกทั้งส่งเสริมกิจกรรมความรับผิดชอบสังคมต่อวงการแพทย์แผนไทย
โครงการนี้อาจจะเป็นไปไม่ได้เลยฮะ หากขาดเงินทุน ดังนั้นเนี่ยฮะ บริษัท จี เอส ซี นะครับ กับบริษัท เอ ทู เอ็ม นะฮะ จึงได้ร่วมมือกัน สนับสนุนเงินลงทุน ให้กับ วิสาหกิจชุมชน เพื่อ ทำธุรกิจกัญชา เพื่อใช้ในทางการแพทย์ เวชภัณฑ์ต่างๆ ซึ่งเกี่ยวกับกัญชา
ทางบริษัท เอ ทู เอ็ม ในเครือ เอ ทู Group อะค่ะ ก็เลยอยากที่จะเป็นส่วนหนึ่งในกระบวนการผลิตและพัฒนาเวชภัณฑ์จากกัญชา ที่จะสามารถใช้ประโยชน์ในการรักษาผู้ป่วยทั่วไปได้ เพราะว่า ทางบริษัทของเราอะค่ะ ถึงแม้ว่าเราจะลงทุนในธุรกิจเครืออสังหาเป็นหลักก็ตามนะคะ แต่ว่าเราเนี่ยก็จะมีนโยบายการลงทุนในธุรกิจเครือโรงพยาบาลและเวชภัณฑ์ที่จะสามารถตอบแทนคืนสู่สังคมได้ด้วยค่ะ
ในโอกาสนี้นะก็ขอขอบคุณนะฮะนะฮะสองบริษัทใหญ่นะครับ นะ จี เอส ซี กับทางด้าน Asset Agent and Management นะครับที่ได้สนับสนุนเงินทุนในการดำเนินการโครงการนี้นะครับ ก็หวังว่าการดำเนินการโครงการนี้จะได้สำเร็จตามวัตถุประสงค์นะครับนะที่ที่สำคัญนะฮะอันดับแรกก็คือการผลิตยาเนี่ยแหละครับนะครับ แล้วอันที่สองคือเรื่องของการตอบแทนทางทางเศรษฐกิจทางทางการเงินนะฮะก็คงจะพลาดไม่ได้เหมือนกัน
ครับก็ขอขอบพระคุณครับทางสมาคมผู้สื่อข่าวก็ขอ ให้เพื่อนพ้องน้องพี่ผู้สื่อข่าวทุกท่านเราก็ช่วยกันโปรโมทนะครับงานนี้
กัญชาสามารถรักษาได้หลายโรคมากๆแต่ว่าไม่ได้มีการนำมาใช้ ผมอยากจะเป็นคนแรกๆเลยที่ทำเวชภัณฑ์ในทางการแพทย์ให้กับประเทศไทย ส่งเสริมประเทศไทยให้ มีเวชภัณฑ์ดีๆ
ยินดีแล้วก็ดีใจเพราะว่าเหมือนกับว่าเราได้เป็นส่วนหนึ่ง ในการที่จะช่วยเหลือผู้คนนะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นการลงนามทั้ง สี่หน่วยงานนะคะ แล้วก็มีสมาคมนักข่าวแห่งประเทศไทย ดังนั้นว่าคิดว่าโปรเจกต์นี้เนี่ยน่าจะสามารถช่วยเหลือผู้คนได้ทางประเทศค่ะ
คุณผู้ชมครับงานในวันนี้นะครับจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะครับถ้าไม่มีทั้งสองท่านนะครับได้แก่คุณประยูรอัศการนะครับและก็คุณพรัฐาอัศการนะครับแล้วก็การร่วมมือทั้งสองบริษัทนี้นะครับได้แก่บริษัท Global Service Center จำกัดมหาชนนะครับและบริษัท Asset Agent and Management จำกัดนะครับวันนี้นะครับผมอยู่กับทั้งสองท่านแล้วนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ท่านครับขออนุญาตเรียนถามเลยว่าจากที่เคยเห็นท่านทำเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์เนี่ยทำไมท่านถึงหันมาลงทุนเกี่ยวกับกัญชาครับท่านครับ
เอ่อต้อง กล่าวย้อนไปนะฮะในปี สี่สิบ นะฮะเอ่อตอนที่เป็นวิกฤตต้มยำกุ้งนะครับเอ่อผมมองเห็นว่า สภาพเศรษฐกิจย่ำย่ำแย่นะครับ คน เอ่อ ที่อยากจะมีที่อยู่อาศัย ต้องไปเช่าเอ่ออพาร์ตเมนต์ซึ่ง ราคา สองพันสามร้อย บาท ผมก็เลย ตั้งปณิธานว่าอยากจะให้ ผู้คนเนี่ยมี มีบ้านอยู่นะครับ ผมก็เลยทำคอนโดมิเนียมเนี่ยราคาถูกซึ่งผ่อนเดือนหนึ่งเพียงแค่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ ก็สามารถที่จะมีบ้านอยู่ได้แล้วนะฮะแล้วก็เป็นคอนเซปต์อย่างนี้เรื่อยๆมาเพื่อที่จะให้คนมีบ้านอยู่ในราคาที่ถูกกว่าท้องตลาดครับ คำถามที่ว่าหันมาทำกัญชาได้อย่างไรนะครับที่จะมาลงทุนนี้ครับ มันเกิดจากอย่างนี้ครับว่า รัฐเนี่ยเพิ่งจะเปิดนะเสรีให้ทำกัญชานะครับแล้วกัญชาเนี่ยเป็น พืชที่ สามารถนำมาทำ เวชภัณฑ์เนี่ยได้หลากหลายนะครับ เวชภัณฑ์ทางการแพทย์นะครับซึ่งสามารถที่จะช่วยชีวิตนะครับ สามารถที่จะรักษานะครับสามารถที่จะช่วยเหลือผู้คนได้มากมาย นะครับ ปณิธานของผมนะฮะตลอดมามั่นคงอยู่อย่างนี้คือต้องการที่จะช่วยเหลือผู้คน กัญชาไม่ใช่มีเพียงแค่ ผลิตภัณฑ์ทางการแพทย์อย่างเดียวนะฮะยังสามารถที่จะทำเป็นเชิงพาณิชย์ได้ด้วย ส่วนที่ทำในการเชิงพาณิชย์เนี่ยมันจะต้องมี ซี บี ดี ที เอช ซี มันเป็นสารสองตัว ที เอช ซี จะต้องต่ำกว่าหนึ่งนะครับแล้วก็ทำในเชิงพาณิชย์ซึ่งเอาไปใส่ ในเค้กเอาไปใส่ในอาหารอย่างเงี้ยได้ได้ได้ด้วย สิ่งที่เกิดขึ้นคือ การ จ้าง แรงงาน สิ่งที่มันเป็นคือ เราได้ เวชภัณฑ์ใหม่ๆนะครับมาช่วยเหลือผู้คนนะครับ สิ่งนี้แหละฮะที่เป็น แรงบันดาลใจ มันตรงกับปณิธานที่ผมจะช่วยเหลือผู้คนอยู่แล้ว ดังนั้น โครงการนี้จึงเกิดขึ้นนะฮะ เพื่อช่วยเหลือหนึ่ง เวชภัณฑ์ที่สามารถรักษาผู้ป่วยได้ นะครับ สอง เกิดการจ้างแรงงานทำให้เศรษฐกิจสังคม ประเทศชาติดีขึ้นได้ด้วยนะครับ สองประการเนี่ยฮะจึงทำให้ผม ตัดสินใจลงทุนครับ
วันนี้นะครับต้องขอบคุณทั้งสองท่านมากๆเลยนะครับสำหรับข้อมูลดีๆนะครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ไดอารี่ช่องห้า